ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะครับในส่วนของ ช่องเล็กเด็ดแอปเปิลนะครับ กับผมแอปเปิลรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ สาม ตัวแดงๆมาแล้วนะครับลุ้นรางวัลใหญ่ที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชุดหนึ่งสูตรเลยละกันนะครับ ที่จะพิชิตเงินล้านนะครับ สูตรนี้แอปเปิลขอแนะนำนะครับว่าน่าจะดูดีที่สุดนะครับ และเป็นอีกหนึ่งสูตรที่ผมคัดเน้นให้ละกันเนาะ เอาละครับวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปชมสูตร Apple ก็ยังฝากไปด้วยนะ ฝากตรงนี้ก็คือนะครับก็ยังมีสอบถามกันเข้ามาบอกว่า อยากได้สูตรอยากได้ส่วนเรื่องส่วนตัวอยู่ไหนนะครับอาจจะพูดคุยกับ Apple ได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนนะครับให้ แอดนะครับ เอ พี เจ็ดเจ็ด เข้ามา ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ ตรงนี้ที่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะครับเอาล่ะยังไงก็อย่าลืมแอดเข้ามานะครับวันนี้ผมมีทีเด็ดให้ชุดเด็ดเลขสามตัวแดงๆนะครับ สามตัวแดงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขชุดสามตัวนะครับซึ่งจะมีการใช้ในส่วนในส่วนของตัวหลักร้อยเนี่ยสองตัวนะครับก็คือ หลักร้อยเนี่ยสองครั้งแล้วก็หลักสิบหนึ่งตัวแล้วก็หลักหน่วยหนึ่งตัวนะครับนั่นก็หมายความว่าเลขเนี่ยจะออกมาแค่คู่เดียวเท่านั้นเองนะครับ ไปชมกันเลยนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณของ Apple เนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนไปดูที่หลักร้อยกันก่อนนะครับ หลักร้อยผมใช้นะครับในส่วนของตัวเลขเนี่ยก็คือหลักแสน นะครับ หลักแสนของผมก็คือหนึ่ง บวกกันสองครั้งแล้วก็ใช้ในส่วนตัวนี้ บวกหกนะครับเอาละทีนี้ไปดูในส่วนของงวดที่หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหกนะครับเป็นสิบสี่ ก็ให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมใส่เลขสี่เลย นี่ นะครับไปดูในส่วนของตัวหลักสิบนะครับ เห็นไหมครับห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกหก นะครับสิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดนะครับ อ๋อสิบเจ็ดบวกสอง อืมใช่ไหมอ๋อเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหก นะครับหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกห้า ได้ยี่สิบห้านะครับให้เราใส่เลขห้าตัวเดียว เป็นลืมบอกนะครับว่าต้องมีหลักร้อยเนี่ยก็คือ ให้บวกเพิ่มขึ้นไปสองแต้มนะครับเขาจะได้เป็นส่วนของตัวเลขหกนั่นเอง นะครับการไว้ครับหลักร้อยนี่มันยากเหลือเกิน ทีนี้นะครับเราไปดูในส่วนของไอ้ตัว หลักหน่วยกัน หลักหน่วยทุกคนเคยสงสัยไหมนะครับ สงสัยครับผมนี่ระแวงเลยนะมาจากไหนครับรู้ไหม สอง ตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยบวกหนึ่งเข้าไป เห็นไหมครับ คือ อยู่ตั้งนานเนาะผมก็ต้องผ่านมาไม่รู้กี่งวดนะครับเอาละทีนี้ นะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวเลขเนี่ยก็คือ สี่ ห้า สาม หก ห้า สามนะครับ นี่ เห็นไหมครับก็ได้แค่คู่เดียวแต่สิ่งสำคัญทุกคนนะชอบ เหลือเกินนะครับไม่ตัดเล่นก็คือห้า สามนี่แหละ นะครับ หางเดียวยังตัดเล่นด้วยนะครับเอาละสูตรเรามีกำลังใจหนึ่งงวดนะครับฉะนั้นในงวดที่สองของเราก็ต้องไปรอลุ้นพร้อมกันนะครับ สี่บวกหกนะครับเป็นสิบ สิบบวกหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกนะครับ สิบเอ็ดบวกหกก็เป็นสิบเจ็ดนะครับให้ทุกคนใส่เลขเจ็ดไป หลักร้อยนะ ในทีนี้นะครับก็คือเพิ่มไปสองแต้ม เห็นไหมครับ ก็เป็นเก้าทีนี้ไปดูหลักสิบของเรา สิบสี่นะครับบวก สองเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด เห็นไหมครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับก็ง่ายๆเลย มันจะไม่สับขาหลอกเราอ่ะไม่ครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็น สอง นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับก็มาจับคู่ได้เลยที่ เจ็ดแปดสอง เก้าแปดสองเห็นไหมครับ สูตรของเราเนี่ยเข้ามาอีกแล้วสองงวดนะครับง่ายๆเลย ไปลุ้นต่อนะครับในงวดที่สามอย่าลืมแอดเข้ามาสอบถามพูดคุยกับแอปเปิลได้นะครับลองพูดคุยกันเนาะ นี่ครับแปดบวกสี่ก็เป็นสิบสองนะครับ สิบสองบวกหกนะครับก็เป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกนะครับเท่ากับยี่สิบสี่ ให้ทุกคนใส่ไปเลขสี่ในตำแหน่งของตัวหลักหน่วย หลักสิบนะครับก็คำนวณเหมือนกันนะครับก็คือเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า และสิบห้าบวกสองนะครับ ก็เป็นสิบเจ็ดฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราใส่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ ไปดูในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับก็คือ เจ็ดนี่ครับมาเลยครับบวกหนึ่งเป็น แปด เห็นไหมครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวเลขเนี่ยก็คือ สี่ เจ็ด แปดนะครับห่างเดียวแล้วก็ หลักร้อยบวกเข้าไปที่สองแต้มก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขหกนะครับ เอาละทีนี้ ทุกคนก็จับคู่ได้เลยนะครับได้สี่ เจ็ด แปดนะครับแล้วก็ หก เจ็ด แปดนะครับ จากนั้นนะครับไปไล่ดูผลงานของตัวเองนะครับเข้ามาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ หนึ่งงวด สองงวดนะครับแล้วก็ สามงวดเห็นไหมครับฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อในงวดที่สี่นะครับ งวดที่สี่ของเรานี้นะครับก็คือ เก้า หนึ่ง ห้า สี่นะครับ เจ็ด แปด กับสองตัวล่างก็คือเลขเก้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวงวดนี้นะครับผมจะพาเอาคักๆนะครับเลขสามตัวตรงๆฉะนั้นนะครับใครที่กำลังรับชมอยู่นะครับสูตรนี้เนี่ยนะครับเดินดีเหลือเกินแอปเปิลก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ถ้าผลออกมายังไงก็ให้ซื้อในส่วนของลอตเตอรี่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แปด บวกหกเป็นสิบสี่นะครับ สิบสี่บวกเก้าเท่ากับยี่สิบสาม สามบวกหกนะครับก็เป็นเก้านะครับ ปากกาแดงไปไหนเอ่ย ใส่เลขเก้านะครับ จากนั้น ให้เพิ่มไปสองแต้ม นะครับก็คือเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด เห็นไหมครับ เราจะได้ทันทีเลยว่า หลักร้อยเนี่ยก็คือเก้านะครับเพราะจริงๆแล้วมันวางใกล้กันเกิน นะครับคงไม่เป็นไรเนาะ เอาละทีนี้นะครับในส่วนของตัวหลักสิบนะครับก็คือเก้าบวกเก้าเนี่ยเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเท่ากับยี่สิบนะครับเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่นะครับเป็นยี่สิบแปดใส่เลขแปดนะครับ นี่ ฉะนั้นนะครับหลักสิบเราเข้าตำแหน่งของตัวหลักสิบน่าจะโออยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย หลักหน่วยว่าไงเอ่ยหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับเป็น สอง โอ้โหล้นเลยครับ ก็จับคู่ได้นะครับ เก้าแปดสองและหนึ่งแปดสองนะครับ ทีนี้ นะครับหนึ่งแปดสองก็คือ เข้าตัวตรงตัวโต๊ดนะครับ เป็นงวดที่สี่แล้ว เอาละนะครับผม งวดที่ห้าวันนี้เนี่ยนะครับก็คงจะเป็น ของทาง สมาชิกนะครับจะตัดสินใจนะครับว่าจะตามหรือไม่ตามนะครับ ทุกคนสามารถมีสิทธิ์เลือกได้นะครับแต่ว่า ก็อยากจะให้ตามอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นหวยที่แบบว่าผมคัดมาแล้วจริงๆนะครับ สามสองศูนย์ นะครับแปดหนึ่งสอง และก็สองตัวล่างนี้ก็น่าจะประมาณ อืมเมื่อกี้นี้อะไรนะครับสี่หกเนาะ นี่ครับ ไปดูนะครับต่อเลย และข้างล่างสี่ หกนี่ หลักร้อยนะครับก็ยังคำนวณเหมือนเดิมนะครับก็คือ หกนะครับบวกสี่เป็น สิบนะครับ สิบบวกสี่นะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเท่ากับ ยี่สิบนั่นเองนะครับ ใช่ไหมครับ <coughs> ก็คือ นะครับสี่บวกหกนี่ก็เป็นสิบนะครับสิบบวกสี่เป็นสิบสี่ นะครับสิบสี่บวกหกนะครับ เท่ากับยี่สิบให้เราเนี่ยใส่เลขศูนย์ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของหลักสิบ แปดบวกสองนี่ก็เป็นสิบนะครับ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดนะครับสิบแปดบวกสอง นะครับสิบแปดบวกสองเท่ากับยี่สิบนะครับเอาแล้ว นะครับดูแล้วน่าจะ มีแต่ศูนย์หรือไม่นะครับทุกท่าน หกบวกหนึ่งเนี่ย เป็นเจ็ดนะครับเอาแล้วนะครับ ศูนย์บวกสองได้สอง นี่ต้องบอกเลยว่านะครับ หวยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้มันก็น่าลุ้นน่าเสี่ยงนะครับเสี่ยงตรงไหนรู้ไหมนะครับ คือหนึ่งละนะครับถ้ามาในรูปแบบนี้ นะครับโอกาสที่จะเบิ้ลศูนย์กับเบิ้ลตัวไหนครับ เบิ้ลเจ็ดนี่มีแน่นอน เพราะเลขขั้นกลางอยู่ระหว่างกลางนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเบาได้งวดนี้ ก็พยายามศึกษาดูดีๆตัดสินใจให้ดีนะครับหวยเนี่ยมันอาจจะมีการเบิ้ลเบิ้ลที่ผมว่านี่ก็คือ เจ็ดศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดเจ็ด ทุกท่านอาจจะยังไม่เห็นใช่ไหมครับเพราะจริงๆแล้วหลักของที่การบวกคำนวณมาตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราตอนนั้นเราไม่อย่างนั้นก็เขาจะหามทันที ไม่มีการหาสับสนแน่นอนนะครับตรงนั้นเอาละทีนี้วิธีจับคู่เนี่ยนะครับเราได้ยังไง ศูนย์ศูนย์เจ็ดเอาละทุกคนคงจะไม่ชอบใช่ไหมครับศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย เรามาเขียนตัวนี้ก่อนก็คือสอง ศูนย์ เจ็ด นี่เห็นไหมครับ ในกรณีที่มันได้สองศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับคือแน่นอนชุดนี้ยังจะต้องเล่นอยู่แล้วใช่ไหมครับเอาละทีนี้ วิธีที่เราจะได้เลขให้มัน balance กันเนี่ยคือศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ดอะไรเนี่ย ง่ายๆง่ายนิดเดียวนะครับ ง่ายนิดเดียวเลยก็คือหนึ่งละนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของเรื่องตำแหน่งหลักสิบได้ เหมือนกันหรือ นะครับอาจจะมีการบวกเพิ่ม เท่านั้นเอง สมมุตินะครับในงวดที่ผ่านมามันได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เอาละทีนี้ ถ้าศูนย์ ศูนย์ เจ็ดอย่างนี้นะครับ แสดงว่า ไม่ได้ห่างจากที่เราคำนวณมาก่อนหน้านี้ได้เลย นะครับ ไม่ได้ห่างกันเลยนะครับฉะนั้นนะครับในงวดนี้ใครที่เจอแล้วนะครับกับตัวเลข ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดกับ ศูนย์เจ็ด เนี่ยนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่กันก่อนนะครับเพราะว่าเลขตัวนี้เนี่ย นะครับอยากให้ไม่อยากให้ซื้อจริงเพราะ มันเป็นเลขที่ ใกล้นะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ว่าได้อีก เก้าสิบ เนี่ยก็คงจะต้องรอกระแสเนาะ ฉะนั้นครับผมแอปเปิลเนี่ยนะครับก็ต้องลาสมาชิกนะครับไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับ สูตรสามตัวตรงนะครับสถิติเดินมาแล้วทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับฉะนั้นนะครับในส่วนของงวดที่ห้านะครับไปดูได้เลยเห็นไหมครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับเราไล่ตามสูตรและก็ สอง ศูนย์ เจ็ดนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ผมต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ